TOYOTA YARIS 1.2 Premium Sport ปี 2020 หลังคาดำตัวท็อป ไปดู คันนี้ออปชั่นอะไรบ้าง ไปดู แม็กใหม่ยางใหม่4เส้นสำหรับคันนี้ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง กระจกมองข้างจะเป็นสีดำแล้ว กระจังหน้าโฉมใหม่ สวยงามกิ๊บ ไฟ daylight ไฟตัดหมอกมีครบ พร้อมใช้งาน หลังคาดำตัวท็อป คิ้วกันสาดสามารถซื้อใส่ได้เองเลย เป็นตัว 5 ประตู เปิดดูนิดนึง ด้านหลังสามารถวางของได้สบาย ประหยัดน้ำมันอีโคคาร์ไปดูภายในรถ Push start แอร์แบ็กคู่หน้า วิทยุ CD MP3 มีครบ แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้ จบ การันตีจากบริษัทวันทูคาร์รถคันนี้เกรด A ราคาปรารถนาดีเพียงแค่ 469,000 บาท ผ่อนไม่เกิน 8,000 7 ปี 84 งวด ซื้อเลย สนใจ ID บ้านเขียวเบอร์โทรศัพท์ติดต่อเซลพลอย